ดูแลดีทุกจังหวัดใบเฟิร์นชมนายณภัทรไม่ขาดปากหวานทั้งคำพูดและการกระทำ ชีวิตดีกว่าที่มีกันและกันโดนแซวทำสุราษฎร์หวานเจี๊ยบเมื่อคู่รักซุปตาอย่างใบเฟิร์นพิมชนกและนายณภัทร ควงคู่ออกงานอีเวนต์ต่างจังหวัดด้วยกันวันก่อนมีช็อตหวานๆได้แฟนหนุ่มดูแลดีคอยกุมมือประคองไม่ห่างทำชาวโสดอิจฉาตาร้อนหนักมากโดยใบเฟิร์นที่มาร่วมงาน SENKA Shine Bright Like the Sky เปิดตัวผลิตภัณฑ์ SENKA Perfect Whip เซนกะ Perfect Whip ในฐานะ brand ambassador ณศูนย์การค้าสยามสเคปชั้นหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงความหวานหลังออกงานโชว์ตัวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับหวานใจนายณภัทรแถมยังชมแฟนหนุ่มไม่ขาดปาก ดูแลดีทุกจังหวัดซึ่งเป็นธรรมชาติของคู่ตนที่ดูแลกันดีแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้มีแค่ช่วงโปรโมชั่นล่าสุดออกงานคู่สุราษฎร์หวานเจี๊ยบก็สนุกดีค่ะเป็นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน หลายคนแซวว่าทำไมต้องจับมือประคองกันตลอดเวลา เขาก็คอยประคองอยู่แล้วเวลาเราใส่ส้นสูงกลัวล้มเป็นสายโก๊ะเน้นล้มไปก่อนเขาจะได้ดูแลเยอะๆ เขาดูแลดียังไงบ้างเขาก็ดูแลดีก็ขอบคุณค่ะจริงๆเขาดูแลดีทุกจังหวัดนะคะไม่ใช่แค่สุราษฎร์ยิ้ม เวลาไปงานต่างจังหวัดดูแลเป็นพิเศษไหมเวลาเจอคนเยอะเหมือนบอดี้การ์ดเลย ก็มีเขาจะเป็นห่วงเวลาขึ้นบันไดเลื่อนเขาจะยืนกันโป๊กั้นอะไรให้เขาจะไม่ได้พูดเองแต่จะขยับตัวมาคอยดูแลเล็กๆน้อยบางทีเราก็รู้บางทีเราก็ไม่รู้สังเกตไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเขาทำแบบนี้อยู่แล้วการกระทำมากกว่าคำพูดใช้คำพูดก็ใช้ได้หวานค่ะ เห็นคลิปคู่เราไหมมีคนลงโซเชียลเยอะเห็นค่ะเราก็เห็นเรื่อยๆจะมีคนแท็กมาตั้งแต่ตอนอยู่ในงานและตอนกลับจากงานมันก็จะมีโพสต์ของแฟนๆตลอดค่ะเลยโดนแซวอีกวันนี้พอไม่ได้ออกงานคู่จะเหงาๆหรือเปล่า ได้หมดเลยค่ะจะคู่จะเดี่ยวเราอย่าไปบ่นงานเดี๋ยวเราไม่มีงานเราทำได้หมดค่ะ หลังจากนี้จะมีทริปต่างจังหวัดอีกไหมยังไม่มีเลยค่ะไม่มีเวลาเขาก็เตรียมเปิดกล้องละครอีกเรื่องหนึ่ง คู่เราเป็นช่วงโปรโมชั่นไหมคิดหนักเลยไม่น่านะเฟิร์นว่ามันก็เป็นธรรมดาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหวานเวอร์หรือ take care เป็นพิเศษจนเป็นโปรโมชั่นอะไร หรืออาจจะเป็นก็ได้โดยไม่รู้ตัวหัวเราะเฟิร์นว่ามันก็เป็นการดูแลกันอย่างนี้ตั้งนานแล้วเป็นธรรมชาติคู่เราอยู่แล้วค่ะยิ้มหลายคนแซวก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเห็นเราออกกำลังกายแต่ล่าสุดไปฟิตเนสกับแฟนหวานมาก เขาก็บอกว่าว่างๆก็ไปออกกำลังกายกันเขาอยากให้สุขภาพดีจริงๆหนูออกกำลังกายนะคะออกเรื่อยๆแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมากมายนักบางทีเราออกอยู่ที่บ้านไงมันไม่ได้สวยงามมากพอไปกับผู้ชายก็มีแต่งหน้าบ้างออกกำลังกายก็เหมือนการไปเดทด้วยไหมมันสนุกดีค่ะได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ด้วยได้เฮฮาด้วยพี่ๆในฟิตเนสก็น่ารักหลายคนเป็นกิจกรรมใหม่ๆที่มันน่ารักดีเนาะแต่ก็เหนื่อยนะคะยอมรับเลย เขาเป็นคนหากิจกรรมให้เราก็แล้วแต่เรื่องกินก็อาจจะเป็นเราเป็นหลักแต่จริงๆเรื่องกินเขาก็ใช้ได้อยู่ เขาจะมีร้านอร่อยเยอะแยะแต่เราจะได้สิทธิ์เลือกวันนี้อาหารไทยไหม เรื่องออกกำลังกายจะเป็นเขาเพราะเขามีความรู้มากกว่าเราเล่นเองก็แค่วิ่งอยู่กับบ้านไม่ได้ซีเรียสถ้าเวลาตรงกันก็จะไปด้วยกันถ้าไม่ตรงกันก็ตัวใครตัวมัน ในคอนเสิร์ตเขาเอากีตาร์เราไปโชว์ดีใจเหมือนเราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะเอาขึ้นไปแค่ซื้อให้แล้วเขาถูกใจก็โชคดีแล้วตอนแรกคิดว่าเขาอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำแต่พอเห็นเขาเอาขึ้นก็ดีใจเขินค่ะเขาร้องเพลงเพราะทุกวันอยู่แล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้ยินเสียงกีตาร์เพราะตัวเองก็ร้องกลบขึ้นไปบนเวทีเด้วยอภูมิใจเขาค่ะพาครอบครัวไปชมคอนเสิร์ตด้วยเพราะพ่อแม่ก็เป็นแฟนพี่แจ้อยู่แล้วรวมถึงเราด้วยนายก็เล่นกีตาร์เพราะร้องเพลงเพราะวันนั้นเขาก็ขอบคุณที่เรามา support แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มา support เขากันทั้งบ้านเลย ทองประกายแสดเราจะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งตอนนี้ก็ยังรอบทมีมาประมาณ5ตอนแล้วตอนนี้เตรียมจะ fitting กันแนวโน้มไปทางไหนยังไม่แน่ใจ ยังไม่เริ่มถ่ายนายเห็น teaser แล้วเขาก็บอกน่าดูยิ่งมีกำลังใจในการถ่ายเข้าไปอีก พอมีแฟนแล้วต้องลดระดับความแรงมันไม่เกี่ยวก้นเลยนะคะในส่วนของการเป็นนักแสดงเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมตอนนี้ก็รอลุ้นว่าบทจะเป็นยังไงไปในทิศทางไหนขอให้ได้ทำงานเร็วๆค่ะเฟิร์นหายจากละครไป2 ปีแฟนๆบ่นคิดถึงกันตลอดหวังรางวัลไหมคิดแค่เฟิร์นไม่ได้โอกาสตรงนี้มาง่ายๆพอได้มาแล้วก็ขอทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะไม่ได้คาดหวังรางวัลเลยค่ะ